คอมเซ็ตขาว ซี พี ยู แรงไม่ต้องจ่ายแพงก็ซื้อได้กับ COMSET Maru หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าสาม สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JIB Channel ครับ วันนี้เรามาอยู่กับอีกหนึ่งคอมเซ็ตที่บอกเลยว่าคุ้มมาก CPU แปด core สิบหก thread ตัวแรงจากค่ายแดง รวมไปถึงการ์ดจอยังเป็นค่ายเขียวตัวคุ้มอีกด้วย และเซตนี้เป็นอีกหนึ่งเซตที่บอกเลยว่าเฮ้ย สวยละมุนอุ่นตา น่าใช้งาน ใครที่กำลังหาคอมที่เน้นการใช้งานครอบคลุม ตัดต่อวิดีโอก็ได้ ทำงานก็ดี และเป็นคอมที่สามารถประมวลผลได้รวดเร็วว่องไวนะครับ เซตนี้ตอบโจทย์แน่นอน และราคาครับเบามากเพียงแค่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนั่นเองนะครับ ส่วนฮาร์ดแวร์ได้อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันทีละชิ้นเลยครับมาเริ่มกันที่ CPU ตัวเด็ดค่ายแดง AMD RYZEN เจ็ด ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ แปด core สิบหก thread ประมวลผลได้รวดเร็วว่องไวทั้งงานตัดต่อวิดีโอและการทำงานต่างๆเลยครับ ถัดมาครับกับเมนบอร์ดตัวนี้เป็น Gigabyte B ห้าห้าศูนย์ M K ให้ RAM มา สี่ แถวเป็น RAM DDR4 นะครับ ส่วนการ์ดจอครับเป็นตัวคุ้มอีกเช่นกัน GALAX GeForce RTX สามศูนย์หกศูนย์ One Click OC ส่วน RAM ครับก็เป็นสีขาวตัวคุ้มคุมโทนกับ Corsair Vengeance LPX DDR4 bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ ส่วน SSD ครับเป็น Kingston NV ทู ห้าร้อย กิกะไบต์ ส่วน Power Supply ครับเป็น ANTEC ATOM B หกห้าศูนย์ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ Plus Bronze ส่วน Heatsink ครับขาวสวยเนียนตากับ ไอ ดี Cooling เอส อี สองสองสี่ ซิงค์ทรง Tower พัดลม สิบสอง เซนติเมตร และสุดท้ายครับกับเคสสวยๆแบบนี้ตัวคุ้มเลยเคสตัวนี้ Montech เอ็กซ์ สาม Glass นะครับขาวสวยเนียนตาน่าใช้งานทั้งหมดนี้ราคาเพียงแค่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท คุ้มไหมเล่นเกมแรงแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เริ่มกันที่เกมแรกครับ เกม Valorant ครับ ปรับภาพเป็น Full เอช ดี Quality เป็น High นะครับ frame rate สี่ร้อย เฟรม มีจอไหน Refresh Rate สี่ร้อย ห้าร้อย มั่งไหม ถ้ามีเดี๋ยวไปซื้อมาใช้เลย คอมเซตนี้ Valorant นี่เล่นแบบลื่นไหล โอ้โห แบบไม่ต้องกระพริบตา ภาพเนี่ยเนียนตาจริงๆ เล่นลื่นขนาดนี้ครับ ไม่ต้องห่วงเลย แรมก็เพียงพอกับการใช้งาน CPU กับการ์ดจอก็ทำงานเต็มที่ ไม่มีคอขวด อุณหภูมิก็ไม่ได้ร้อน Valorant เล่นได้สบายแน่นอนครับ ถัดมาครับกับ Overwatch ครับ ปรับภาพ Ultra ความละเอียด Full เอช ดี frame rate วิ่งไป สองร้อย กว่าเฟรมนะครับ แรมใช้ไป สิบสามจุดเจ็ด กิกะไบต์ครับ CPU การ์ดจอก็ทำงานเต็มที่ CPU อยู่ในช่วงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สามารถ stream เกมได้นะ แล้วก็อุณหภูมิไม่ได้ร้อนด้วยนะครับ Heat Sink ทรง Tower พัดลม สิบสอง เซน เย็นแน่นอน ไม่ต้องพึ่งพาชุดน้ำนะครับ ไม่ต้องไปสรรหามาติดให้มันยุ่งยาก แต่ถ้าอยากติดก็ติดได้เหมือนกันนะครับ เย็นเหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของการ์ดจอก็ทำงานโอเคครับ อุณหภูมิไม่เกิน เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส เกม Overwatch เล่นได้ พร้อม stream เกมไปได้ บอกเลยว่าสบายแน่นอนครับ ถัดมาครับกับ Spider-Man ครับ เกมนี้ปรับภาพ Full เอช ดี ครับ Quality เป็น Low Frame Rate ก็ชิลๆ สบายๆ นี่ไม่ถ้าไม่บอกว่า Low นะ คิดว่าเป็นเกมที่ปรับภาพ Ultra แต่detail รายละเอียดต่างๆ แสงเงาอาจจะ drop ลงไปบ้าง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรครับ ภาพตัวเดียวโอ้โห ยังเนียนยังสวยอยู่นะครับเนี่ย Full เอช ดี นี่เล่นลื่นเลย frame rate ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ เอฟ พี เอส แล้วแต่ฉากแล้วแต่ช่วงนะครับ แรมใช้ไป สิบสาม กิก CPU ใช้งานไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์และการ์ดจอก็ทำงานโอเคเลย เปิดใช้ ดี แอล เอส เอส ได้นะครับ เพราะว่าในส่วนของตัวการ์ดจอ NVIDIA เนี่ยเขารองรับอยู่แล้วทำให้ frame rate มันเพิ่มขึ้นได้ โดยที่เราไม่ต้องเค้นประสิทธิภาพของการ์ดจอให้มันเยอะอะไรมากมาย เกมอย่าง Spider-Man เล่นได้ เกมที่เป็น Triple A ภาพสวย Single Player อีกทุกๆเกมบนโลกใบนี้คุณก็สามารถเล่นได้แน่นอนครับ ถัดมาครับกับเกม พับ จี เกมนี้ปรับภาพเป็น High นะครับ แล้ว Quality ก็ Full เอช ดี แต่เล่นจริงๆ ก็อยู่ในช่วงประมาณสัก ร้อย ถึง ร้อยยี่สิบ เกมนี้ใช้ RAM ไป สิบเอ็ด กิกะไบต์นะฮะ CPU การ์ดจอทำงานกันดีเป็นปี่เป็นขลุ่ยใช้น้อย ไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะ เพราะว่าการประมวลผลเนี่ยเกมมันดึงไปเท่านี้ แรมการ์ดจอ CPU ก็ทำงานประมาณนี้ไม่ได้ร้อนอะไรมากมายอยู่แล้วนะฮะไม่ต้องเปลืองไฟด้วย แล้วก็สามารถต่อกับหน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เล่นเกมไปพร้อม stream เกมไปได้ ก็เรียกได้ว่า พับ จี เล่นได้สบายพร้อมกับเล่นไป stream เกมไปได้ แรมเหลือเฟือ CPU ยังแรงเหลือๆและการ์ดจอก็เล่นได้ดี มี encode ช่วยในการ stream ให้ ใครที่เป็นสตรีมเมอร์มีงบไม่เยอะต้องการคอม stream เซตนี้จัดได้แน่นอนครับ เกมนี้ปรับภาพเป็น Low นะครับ Quality เป็น Full เอช ดี Frame Rate ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมครับ เล่นได้สบาย ๆ เลย God of War เป็นเกมที่แอคชั่นต่อสู้ ภาพต้องลื่นไหล โยนดาบเข้าไป เอ้ย ไม่ใช่ดาบขวานนะฮะ frame rate นี่ก็เป็นร้อยเฟรมครับ เล่นได้สบาย ๆ แน่นอนนะครับ มีความลื่นไหล ภาพสวยงามในการเล่น เป็นเกมแบบ Single Player ก็เน้นภาพสวยได้ บางทีอาจจะปรับสัก frame rate หกสิบ ปรับภาพดันไป สอง เค ก็สามารถทำได้เช่นกัน หรือว่าจะปรับภาพ Quality เป็น Ultra ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ แล้วแต่ความชอบ ถ้าชอบลื่นไหลก็ปรับ Low ไปเลย frame rate ใช้กับหน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์มันจะเนียนตามากๆนะครับ เล่นไป stream เกมไปหรือจะอัดหน้าจอไปก็ได้ แรม สิบหก เหลือกินเหลือใช้ครับ แต่ถ้าอยากเพิ่มก็เพิ่มได้เช่นกันนะครับ ใส่แรมเพิ่มเข้าไป โดยที่ไม่ต้องถอดของเดิมออก เพราะว่าเมนบอร์ดให้แรมสี่สล็อตนะครับ กับ COMSET Maru หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าสาม เซตนี้เล่นเกมได้ทุกเกมบนโลกใบนี้คุ้มๆแน่นอนครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับคอมเซ็ตตัวคุ้มครับ Maru หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าสาม เซตนี้เนี่ย โอ้โห ใครที่เป็นสายตัดต่อวิดีโอนะ ผมบอกเลยว่ายังน่าสนใจอยู่นะครับ วิดีโอจะเป็น สี่ เค ใส่กราฟิกแบบอลังการ ใส่ layer ซ้อนกัน สาม สี่ ห้า ชั้นจะ สี่ เค สอง เค หรือ Full เอช ดี สามารถทำได้หมดแน่นอน และยังสามารถ render ได้อย่างรวดเร็วว่องไว เพราะเขาให้ core ให้ thread มากถึง แปด core สิบหก thread ทำให้มันสามารถ render ได้อย่างรวดเร็วว่องไวถูกใจ ส่วนงานพวก AutoCAD หรือว่างาน ทรี ดี ต่างๆ ก็ยังสามารถรองรับได้เช่นกันนะครับ และการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็น generation เก่า เพราะว่าตอนนี้มันมี สี่สิบ ซีรีส์ออกมาแล้ว แต่ สามสิบ ซีรีส์อย่าง สามศูนย์หกศูนย์ ตัวนี้ยังคงเล่นเกมได้ทุกเกมบนโลกใบนี้แบบสบายๆ แน่นอนนะครับ การอัปเกรดเพิ่มเติมในอนาคตก็สามารถทำได้ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม เอส เอส ดี หรือว่าเพิ่ม RAM เข้าไป เมนบอร์ดตัวนี้รองรับได้ ถึงแม้ว่า RAM จะเป็น DDR4 อยู่ แต่ยังคงคุ้มค่าและน่าใช้งานเนี่ยไม่เกิน ส สามหมื่น บาทเนี่ยเซตนี้ผมว่าน่าโดนมากๆนะครับสำหรับใครที่สนใจไปสั่งซื้อกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับมีคอมเซ็ตให้เลือกซื้อมากกว่า หนึ่งร้อย เซตผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นานสูงสุด สิบ เดือน รวมถึงมีบริการส่งฟรีส่งด่วนส่งไวกรุงเทพและปริมณฑลภายใน สี่ ชั่วโมง แล้วก็ยังมีประกันขั้นเทพจาก JIB เสียเปลี่ยนสวนมีปัญหา เจ็ด วันเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ทันทีครับและภายใน สามสิบ วันนะครับเกิดมีอะไรเสียหายเปลี่ยนอะไหล่ชิ้นนั้นให้ทันทีไม่รีรอนะครับที่นี่ที่เดียวที่ JIB และยังมีของแถมมากมายด้วยนั่นเองนะครับดูแล้วถูกใจกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ JIB Channel ครับขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย